ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC ทุกๆท่านค่ะ ทั่วโลกเลยนะคะ มื้อนี้เนาะค่ะ ช่องป้าต๋อยคนมีเซ้นส์พร้อมทั้งมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิม แล้วก็บ่าวเขียดนะคะสิได้พาท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะมาตามต่อขอโชคขอลาภกับ ศาลดอนปู่ตาค่ะมื้อนี้ก็มานำกันหาท่านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปพ้อกับทีมงานกันเนาะค่ะเนาะว่า
ของมันยิงบ่
ยืน
อ๋อจังได๋เบิ่งหันนี่แบงค์
อ้าวสวัสดีครับป้าต๋อย
บอกเหตุการณ์เนี่ยเสียงดังแห้งบ่
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆ
เออ
ระเบิด
ท่านเนาะ
เดี๋ยว
หูเลย
ค่ะเนาะ
ให้หลานถือซอยอะไรเด้อเจ๊ซอยนี่
เปิ้นใหญ่ เปิงเปิง
นี่ป้าต๋อยคนมีเซนส์นะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ
แบ่งมาถือเอากระเป๋านี่เด้อลูกเด้อ
เอาแฝดคนละฝาบ่นี่
นี่บ่ล่ะ
เอาเลยครับ
เทีย
สวัสดีปีใหม่เบิ้ง
อันนี้ของทำไมครับ
ที่หลังเนี่ย ของทีซะ
อืม
ญาติตดเสียงแห้งหลาย ตดเบาๆเด้อเพราะว่าเกรงใจน้องแบงค์แน่น้องแบงค์มาหา
อืม
เออเคยคุยอยู่
อืม
เอาวะ
หืม
เคยคุยอยู่นะ
น้องแบงค์เนาะ ยังหน่อยก็เกรงใจกันแล้วเนาะมาตัวใส่กันหลายเนาะก็เห็นว่ากันเลย
อืม
เอานะเอานะ
อืม อืมเอาหน้าเอาหน้าเจ้าของโต๊ะเบียร์เขา
เนี่ยเดียวนะ
อืม
ผมคือไอ้นะ
อืม
เนาะเอา มันยังมาอยู่ไสนี่
เอ้า
ดอนปู่ตา
เออที่ดอนปู่ตานะครับวันนี้
ดอนปูตาเอาบ่ได้มาดอนปูตาโดนหน่อยดิ
หลายงวดเลยด้วย
แมนหลายงวดแล้วค่ะ
หลายงวดแล้วนะครับท่านผู้ชมไปเอางี้ไปขอกันดีกว่านะครับเอาบ้าเกียรติเอา
ไปนะครับท่านผู้ชม
ค่ะไปเนาะค่ะ
ยังบ้าแบงเตรียมของมาเด้อ
เอาถือกระเป๋าแล้วลูก
นะครับเตรียมของเตรียมยังมาเตรียม ที่สายไปละ
นี่เนาะค่ะ บ้าวเขียนงับงับงับอันนี้ขึ้นกันนะเดี๋ยวสิส่องทะเบียนรถ โอเค
เอาดากแกออกน้ำเบาเก็บ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
นะครับทะเบียนรถหนุ่มอาร์มนะครับ
ทะเบียนรถนุ่มอามเนาะค่ะเนาะ
ออกบ่อยมากนะครับ
รถคันนี้ให้โชคมาตลอดเนาะค่ะ1719ค่ะ เนี่ย มื้อนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวเข้าไป
เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชม FC ทุกๆท่านเนาะค่ะเนาะ มาขอโชคขอลาภกับ
เอาวิน
หืม
เช้ามากหมดที่เรียกว่าเด็กเขาเด้
ฮะ กับดอนปู่ตาเนาะค่ะ
หรือ462 62 1เอา62 2 6มา
แมนแมน
2 7 6 2อะไรด้วย
เนี่ย แต่ว่า ก็มาเข่าสาม
เออเนาะนั่นเห็นบ่เลขแต่ละจุดแต่ละหม่องตะบอนคือเลขควาย
อืม
อืม หึ นั่น
ระวัง
จักเทื่อแล้วเนาะ
เดี๋ยวบอกอีกอย่างหนึ่งระวังเรื่องบักม่วงเด้อบักม่วงปลามันโลนหลายเด้ ช่วงนี้
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม962หรือ762เนาะค่ะ
แต่ว่า762กับ962หรือ4
แมนมันเป็นเลขค่อย เออ เอ้า
ปฏิ
เดี๋ยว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 
แปลคำว่าเออด้วย
ฮะ
วางเลยแหละ
เอ้าหมองนี่คือเป็นรูปหน้าคนแท้นี่
โอ้อันนี้เห็น
เอาเป็นตัวเลขอีกตั้งหาก เป็นตัวเลขนำ
ยังอยู่อ่ะ โอ้เป็นหนาคนอ่ะ
แม่นเป็นหน้าคนเหรอเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาโอ้ยบักม่วง
ร้อนนั่น
มองร้น
บักม่วงปลาเด้อาม นี่ต้นบักใหญ่หนึ่งอยู่หม่องหัน
ฮะ
อยู่หม่องศาลนั่น
ได้ยินเสียงวะเสียงวะ เสียงยิน
บักม่วงปลามันโลนเนาะค่ะเนาะ
ม่วงร้อนได้ผมก็บอกว่ามันเป็นต้นบักม่วงปลาตัวนี้ไงกูตัวนี้กูเลยช่างนะครับ
หึ
นะครับผม วันนี้มาขอโชคขอลาภครับ กับ
แม่นค่ะ
เอาวิน
แดงขึ้นไปเฮ็ดท่านี้ได้เหรอนะ
เอา
ป้าจ๋อย
ดูครับท่านผู้ชม
โอ้มดแดงมาเห็ดห้างตอน
สางเหี้ย
มดแดงที่มีไข่
ปากขวดละอันนี่
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม มดแดงที่เรากินไข่นะคะ
มันสั่งเหยื่อมันเป็น
แม่นเขาที่เป็นทางแสดงว่ามันห่อนแห้งอากาศห่อน
ฮ้อนแล้วก็บ่มันมีน้ำในขวดไหม
เขาเคยเห็นหมดแดงเห็นสิเนาะ
มันมีน้ำอยู่ในขวดมดแดงมันก็มากินน้ำแล้วก็มาเฮ็ดทาง โอ้
มดแดงใช่ละป้าจ๋อย เห็นมดแดงปะ
เห็น
เฮ้ยอ๋อนี่เหรอ นี่เด็กขวดมันนี่ไม่ใช่ขวดทั้งหมดอ่ะ
นี่มีหลายขวดอยู่เด่น
หนึ่งสองสามสามขวดสี่ขวดเอา
นี่
แสดงว่าที่น้ำเขาเห็นอยู่ในขวดนี่มีน้ำหมดเลย
แม่นมีน้ำแล้ว
แดงไปกินเบิด
มดแดงมันกิน
ตัวนี้ก็กำลังลงไปไหม้นี่อ่ะ
เอาแสดงว่ามันกินเทียนั่นเทียนี่กับบกเบิดตอนจังสิ
นี่กำลังขึ้นผาอยู่พี่
หึ เอา
มาทาง หมดเลย
เตียงหลายเลย
นะครับท่านผู้ชม
มดแดงกินไข่เนาะค่ะเนาะ
ผมว่าเดี๋ยวเขามาตั้งกล้องขอโชคขอลาภดีกว่า
แม่นค่ะ
มดแดงที่กินบอสระเอียอยู่บ่
นั่นแหละจังหวะนี่
นี่คือปัญหา
เอา
เอาวินไม่ได้กินบอสเลียอย่างเดียวเด้กินฮอตสร้าง
หมดกินสร้าง
หมดกินสร้างเคยเห็นปะ
แม่นเคย
นี่แหละเขาจะเห็นนี่แหละ
นั่นแหละท่านผู้ชมไปโอเค
นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเตรียม โต๊ะเคลียร์พื้นที่กันนะครับก็จะได้เตรียมธูป
ค่ะไปเนาะค่ะ เดี๋ยวไปเตรียม ดอกไม้ธูปเทียนกราบไหว้ขอโชคขอลาภกับดอนปู่ตาเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทั้งสามช่องนะคะ
ทั้งสามช่องเลย
สวัสดีช่องหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลป้าต๋อยคนมีเซนส์
1 2 3 4 5 5เทีย
ห้า
ตุ๊กแกพอเปิดเข้ามาปุ๊บได้ยินเสียงตุ๊กแกร้องครับเลย
ใช่ครับ
5 ครั้งนะครับครั้งแรก
ค่ะ
จำซอยข่อยในเด้อมูเจ้า
หาเทีย
หาเทีย วันนี้เนี่ยมีหนุ่มอาร์มคนเดิมเบาเขียดน้องแบงค์ไปรับน้องแบงค์มาวันนี้นะครับแล้วก็มาวินแล้วก็ป้าต๋อยคนมีเซนมาวินชาแนลด้วยวันนี้พ่อทองแหล่ไม่ได้มาเพราะว่าชวนพ่อทองแหล่มาแล้วพ่อทองแหล่ว่า มันเป็นบอลงบอเลง
แดดฮ้อน
บ่มันฮ้อน
มันแดดฮ้อนมันเงาแดดที่เพิ่นว่า มันเป็นพี่เพี้ยจังได
มันแดดฮ้อนมันตัดกำลังแล้ว
แม่น
ผู้เฒ่าเนาะค่ะ
แม่นเพิ่นว่าสิไปถ่ายคลิปของแม่นเด็กเพิ่นเลยบอกไปถ่ายบ่เป็นฮ้อน
แดดฮ้อนแห้งจน หมาอยู่บ้านเอาตายตัวนี้
บักไอ้ถุงทอง
ถุงทองตาย
ผมไว้อะไร ถุงทองอยู่ตั้ง 2-3 วันนะครับ เลี้ยงเขามากครับสงสารเขานะครับแต่เอาเขาไปฟังหน่อยนะครับท่านผู้ชม ได้จักปีกับยายต่อย
4 ปี
4 ปี อายุเพิ่งได้4 ปีนะครับ
หมาตัวนั้นน่ะ
แน่
ถุงทอง
อ๋อไอ้ไฟ
เดี๋ยว
นะครับท่านผู้ชม วันนี้ให้เห็นแล้วเนาะบางนี้เนาะก็คือดอนปูตา
แม่นค่ะ บ่ได้มาโดนแล้ว
ตรงนี้เนาะก็คือให้ตรงนี้ แต่มันนี่ตั้งให้มองนี้เลยเบิ้งยังกินยังกับว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมเนาะ เบิ้งไว้เป็นแนวทางวันนี้มาขอโชคขอลาภนะครับของว่าวันที่เท่าไหร่นะมาวิน
วันที่1 เมษายนพ.ศ. 2567นะครับ
ครับผมนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเนี่ยผมจะอาบน้ำมาแม่ๆกันคนเลย เหงื่อแตก
เหงื่อแตกแมนมันฮ้อนไหมคะ
มาท่านผู้ชมครับ
อากาศร้อนมาก
มาบอกกล่าวพร้อมกันกับ ศาลดอนปู่ตานะครับผมท่านผู้ชมอ่ะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาวินบอกเขาเพิ่น
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตาเลย พร้อมโดยสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้พร้อมโดย เจ้าป้าเจ้าผู้ที่ดูแล ทุกองค์ทุกดวงมื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวินชาแนลนุบามคนเดิมป้าต๋อยคนมีเส้นพร้อมด้วยบ่าวเขียดและน้องแบงค์ก็ได้เดินทางมาสักการะ เพื่อขอโชคลาภนำปู่ตาผู้ศักดิ์สิทธิ์ผู้มีหูแก้วตาทิพย์ ผู้มีความเมตตาสงสารกับมนุษย์โลกทุกท่านทุกคนมื้อนี้ลูกหลาน ก็ได้เดินทางมาขอโชคขอลาภคือขอเลขท้ายรางวัลที่1ของงวดวันที่1เมษายนพ.ศ. 2567ให้ได้3โตตรงๆปังๆเด้อปู่เอ้ยโปรดเมตตาสงสารให้ลูกหลานเป็นสะพานบุญ เพื่อนำไปฝากไปตอน FC ทั่วโลกให้เพิ่นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ความยากหลุดพ้นจากหนี้สินที่แต่ละผู้แต่ละคนเพิ่นก็ลำบากมื้อนี้ ก็ขอให้ปู่ได้เมตตาสงสารโปรดภัย ผู้ที่กำลังตกระกำลำบากให้หลุดพ้นจากความทุกข์ด้วยเถิดสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ ลูกหลานมาขอโชคขอลาภมาขอกินขี้กินเหนียวมาขอเพิ่งบุญบารมี
ห่อนแห้งแล้ว
ศาลดอนปู่ตาเนาะค่ะเนาะ
คิดว่ามดแดงเนี่ยมาเห็ดห้างที่น้ำขวดน้ำ
ท่านผู้ชมครับจนหมดแดงนะตามคืนนี่หลายเลยท่านผู้ชมหลายเลยวงงานถอดคอเกือบไม่ได้กัดได้เลยนี่
แล้วก็มาทำรังในขวดน้ำ
แม่นค่ะ
ที่มาถวายกับปู่ตานะครับ
แต่ว่าเฮ้ย
เอาสิ
เดี๋ยวเขาว่าพี่จะออกไปพูดไปยังอ่ะ
ไม่โดนตัวหนาวเขียดเลย
เย็ด
เขียดยาวไปปักพุ่น
มาปักพี่
มาพี่มาพี่
ใบไม้แห้งหลาย
เดี๋ยวไฟสิไหม ไฟสิไหมป้า
เป็นหยัง สมองเออเลอร์วะ ถามเนี่ย
ว่านี่ไหม
สมองเออเลอร์ไป นี่มันจะไปปักคุณระวังระวัง
ใบไม้มันแห้งหลายอย่าไปปัก
ระวังไม่ระวังไม่มันโดน
สาธุ
ไม่มันโดนท่านผู้ชม
เอา
มานะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะให้น้องแบงค์นะครับ ขายเงาเซียมซี่เพิ่นมาขอโชคขอลาภปูดาวปูตาครั้งแรกครับผมเอ้าน้องแบงค์ขายเงาเทละไมเด้อ
มี
ให้กำลังใจบ้าแบงค์นะ
แปลกๆมีกระรอกวะ
อ่ะ
บ่มีหยังเจ๊ต่อย
ระวังบักม่วงหล่นใส่หัวเด้อบักม่วงป่า
แมนอร่อยแมนบักม่วง
แม่นบักม่วงป่ามันสุก
แมนปลาหลายตะกี้ก็มีไอ้บักกอกเนาะต้นบักกอก
แม่นบักกอก
เออ
ไม้แรก ออกมาแล้วครับ
ไม้แรกค่ะ
แรกได้มาหมายเลข8ครับ
หมายเลข8ครับท่านผู้ชม
หมายเลข 8
8 นะครับ โอเค
8มันมีพี่น้องบ่
8นี่ก็มีอยู่ไก่โดนๆจนถึงไม่เกี่ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปาม
ลิงบ่
เอาวิ่งเยี่ยมกันเอาวิ่งมีลิงบ่
มีเลขวะ
เพราะว่าก่อนที่ถ่ายคลิปผมจะบอกฟังเด้อ มาวิ่งกันนั่งตั้งกล่องใหม่โลนตอนเบาแบ่งเลยนะแบ่ง
ดีบ่โลนใส่กล่องผมมึงไงน่ะ
บริเราบอลใส่กล่องเพราะว่าก่อนที่ถ่ายคลิปนะตอนตั้งกล้องท่านผู้ชม
ต้องมีหยังสักอย่าง
บ่มาที่แหละเอาเงี้ยแต่เดี๋ยววิ่งแต่ต่อคนบ่มีอย่างเลย
ที่ต้น บ่มีหยังนะบ่
ไป
โอ้ยยามคืนลิงมันก็หลีเด้อยามคืน
มาแบ่งครั้งที่สองต่อเขาจะไปสนใจมาหันอย่าไปกังวล
เอา อย่างอธิษฐานเลยอธิษฐาน
เนาะ
หืม
ไม้ที่สองออกมาแล้วครับ
หืม
1 2 3 4
สี่
พอจะนับได้ยุ่งกัน
ได้สี่
สี่เทีย
ครั้งแรกไปหาครั้งที่สองได้สี่
ห้าสี่
สี่บ้าง
เฮ้ย เอา
เสียงหยังบักกอกแท้เลย
โอ้ยเรื่องบม่วงด้วย
โอ้ บักม่วง
เออแบบง่วงร้น
บักม่วงโลนบักม่วงปลามันสุก
เบิ่งเลขดีกว่าตัวที่สอง
ได้มาหมายเลข2ครับ
8 2
8 2
2 8 2ครับ
8 2
โอเค เดี๋ยวได้คนไหม
หืม
8 2ครั้งแรกเท่าไหร่
8
8
ครั้งที่สองแบบ
2
2
โอเคเดี๋ยว
หืม
เอา
อยู่ เห็นน้ำเขาอยู่ตอนนี้ไหม
เออ
เฮ้ย8 2มาเด้อ พาขาเน่ากับกินขาดแล้ว
อืม
โอเคโอเค
แต่ว่ากำลังใจ
ออกมาแล้วครับ
ล้นจะเทียเนี่ย
เฮ้ย
นี่อย่างนี้ต่อ
บอกคือจังเสียงหยังตุบอยู่ทางหลัง
อ่ะ ครั้งที่3ครับ
ทางพ้น
8 8 2 5
825 ท่านผู้ชม
ไม่เลข5
8 2 5
น้องแบงค์ประโยชน์เซนซีขอโชคลาภกับ
5 8 2 5ครับท่านผู้ชม
ปู่ตาได้825 นะครับ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ถูกต้องครับ
8 2 5ย่างเบิ่งอันนี้กันนะ
นะครับเดี๋ยวก็จะให้เบาเขียดนะครับเขย่านะครับผม นะครับบอต้องแล้วเศร้าแล้วพ่อแล้วหยอกซื้อๆฮะ
อุ้ยอ้ำ เลขทูบคืองามเลย
เป็นใจไหนเบิ้งน่ะ
645กันจับเรียงกันดิ456ก็ได้ เห็นไหม
6 4 5หรือ4 5 6
กับแก่ห้องสี่เทียก็หาเทียบ่
อันเห็นปรบมือครับ
ฮะ
โอ้ยตรงกับแก่ห้องเลยอ้ำ
ตุ๊กแก
เลขทูบนะครับท่านผู้ชมมี6มี4มี5ตุ๊กแกร้องกันเมื่อกี้เนี่ยมี
เจ็ด
แมน
5มี4นะครับ
แมนค่ะ
ร้อง
เดี๋ยวถามฟังอีกทีนึง
ใช่ร้องครั้งแรก ได้หาครั้งเนาะล่ะ
แมนลองครั้งแรก
แมนครั้ง
มาลองครั้งที่สองได้สี่
ห้า
ที่2ได้
สี่
เป็น54
4 5 4นะเดี๋ยวเราดูครั้งที่3มาครับ
หืม
ปานว่าฟังตุ๊กแกอะไรวะ
แมน
บ่หูแหละแต่แม่แบบนี้ที่จังไกลไปหนาดเห็นปะ
อืม
ยังสั่งได้ดิ
อืม
เอา ตุ๊กแกครับผมขออีกทีนึงครับ ขออีกทีนึงห้องมาเลย ถ้าว่าเลขที่ออกตัวนี้ห้องไม่อีกทีนึง อีกจักเทียนะ
ฮะ บกม่วงร่นอีกแล้ว
บักม่วงโดน เดี๋ยว ท่านผู้ชมครับ บ่เอานี่บ่ได้ว่ายื้อเวลา
อืม
นี่หยัง
เป็นหยังเอาวิน เอาวินเบิ่งแล้ววิน
เอา เดี๋ยวไม่หยังอ่ะ
ลิงบ่เฮ้ย
เฮ้ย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 
เอาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอา
ไม่ ไม่ร้อนไม่ร้อนเลย
อ่าน
เอาวิน
เอาอีหยังคือเป็นจั่งซี้
แม่งระวัง
ระวังระวังระวัง
นี่หยังถึงต้นไม้บ่น่ะ
เอาวินระวังไม่แล้วมันเป็นต้น
ฮะ
ปาดงามันเป็นงาตายต้นไม้งาไม้หล่น
ตายต้นหยังบ่ งาตายเลย
อ้ำ
ปาดหักลงเลยว่ะ
ต่อเองแลนขึ้นไปบ่กันน่ะ
ก็นี่แหละ
ตัวใหญ่เลยเด้ จนว่างามไหม
แม่นลิงมาเขียด
แม่นเนี่ย
ฮะ ลิง เอ้ยมึงเบิ่งมึงดี มึงว่ามึงเห็นมันทั้งหัว คล้ายๆใหม่บ่เรื่องนี้ใหม่รถบ่
ไม่แล้วงาไม้งาแห้งแหม หักลงเต็มเลยนี่
โอ้ยดีเด้บ่โลนใส่
ดีนะบ่หล่นใส่กล้องใส่นี่
โทรศัพท์ทั้ง3 เครื่องนี่นั่น ระวังนะแบง
ระวังหัว
บ่แม่นท่านผู้ชมเดี๋ยวข่อยบอกเบิ่งหันก่อนเดี๋ยว
หือ
บอกจุดนี้ผ่านไปก่อนเขาบ่ได้สนใจ คือเรื่องนี้กำลังอยู่ในพะวงอย่างบ่ พยายามนิ่งๆไว้ หนึ่ง ตุ๊กแกห้องหาเทียครั้งที่สองห้องสี่เทีย
นั่น สอง
สามแล้วสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เก้า
10
10เทีย ผู้ใดแปลออกครับ ตุ๊กแกครั้งที่สามร้อง10ครั้งครับ หลังจากร้องตัวนี้หล่นก่อน
ถูกต้อง
ได้ยินเสียงตุ๊กแกฮ้อง
เฮ้อ นี่ตัวนี้
นี่สิตัวนี้จังแม่น
ตัวนี้แหละ
หนึ่ง
หนึ่ง สอง
สอง
สาม
สาม สี่
ห้า
ห้า
เฮ้ยเฮ้ย
ห้าเทีย
ห้า
ห้าเทีย ตุ๊กแกฮ้องห้าเทีย
อ่ะ ตุ๊กแก
ห้าเทีย
เอาจำเลยได้ว่าตัวนี้แหละ
ตัวนี้ที่มันฮ้อง
ร่องครั้งแรก หาครั้งที่สองสี่
เห็นบ่
มานี่ตัวที่ห้องครั้งที่สามมันคนละตัวกันมันอยู่ไกลเลย
บ่มันคนละตัว
โอ้เอาสิ
นี่ตัวนี้จังแม่น
ตัวนี้ห้องที่สามเป็น
สรุปให้ดูนะ
ได้หา
อืม
ตุ๊กแกร้องครั้งแรก
ตัวนี้นะ
ห้าเอาตัวนี้นะเพราะว่าผมจำเสียงได้ห้าครั้ง
อืม
ครั้งที่สองสี่
ใช่
ครั้งที่สามห้า
ห้า
ห้า
แต่ครั้งนู้นไอ้ครั้งก่อนที่ร้องห้าครั้งเนี่ย
คนละตัวกัน
ร้อง10ครั้ง มี5 4 5กับ10
ถูกต้อง
อืม
นะมะ
แมน
ตามนั้นท่านผู้ชม
แล้วข้อเลขทูบได้
เดี๋ยวเอาบอกเกียรติเดี๋ยวมันนี้ก่อนมันเป็นหลบหัวใจหลบ
645
อืม
หัวเกียรติตื่นแห้งมาเลยท่านผู้ชม
เอาไปอยู่รถซะ
เอาสิท่านผู้ชมผมขอบอกเกียรติอยู่เดี๋ยวได้เพราะว่าแกเป็นหกแบบหัวใจตื่นแล้วเนาะ
แม่น อืม
ตื่นแห้งเอาวิน
เจ็ดแห้งบ่
เอาบ่าวเขียดไปอยู่รถก่อน
เอายังเอาเก็บไปไว้ดูก่อน
เอาไปไว้รถ
ตื่นแห้ง
เอาเขียดโอ้ยแบ่งหา
เขียด
ไม่เอาเก็บไปไว้ก่อน
โอ้บ่หามมาสั่น
ท่านผู้ชม
เออพาเขียดไปนั่งอยู่รถ
ผ้าหามเก็บเป็นไปบ่ได้ดิ
โอ้หามเขียดไปนี่ไหม
โอเควินแบ่งไปดูเลย
เออ
เอาไปขี่ไปรถโอ้ยเอาไปไว้ให้กันกระบะ
เออพาไปนั่งอยู่รถ
ได้ บ่แม่นเอาไปไว้เอาไว้หลังกระบะเอาไว้หลังกระบะบ่แม่นว่า
เอาไปนั่งไว้ข้างหลังกระบะ
บ่แม่นถ่ายคลิปแล้วหายได้เหรอเขาเอาไปเสียบเมียได้ล่ะ
อืม
เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชม
ข้าเขียนไว้นอนในทั้งรถกระบะละ
เอาไว้ละเอาไว้ละ นี่แสงไฟมันในห้องยังบ่เห็นอีกอย่างเลยบ่เห็น
แม่นบ่เห็น
เลยนะครับ มาแบ่งมามาเร็วมาเร็ว
เออมา
เอาไปแบ่งมาท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมครับ ผลสรุปก็คือ เลขเซียมซีได้มา
8
85เอ้ย
825
ตุ๊กแกร้อง545กับ10
แม่นค่ะ
เลขธูปได้มา
6
645จบข่าวจบเกียร์ครับ
อืม
นะครับท่านผู้ชม ก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไปสองเลขธูปก็จะลาเลย
ค่ะ
เนาะคือบอกกล่าวลาปู่ดอนปู่ตานะครับ เพราะว่าเฮ้ย
คนละตัว
เอาคนละตัวโอ้ยตุ๊กแกได้เป็นหลายครั้งเนาะ
อืม
เอออะไรไปยัง
ไม่ต่อย
อะไรไปยังฮะ
งาไม้
ไปยังอีก
งาไม้
งาไม้โลน
ตัวไหน
พุ่นงาบักใหญ่หนึ่ง
งาบักไงเลย
เนี่ยบอกไงเลย
ใครตัวบ่ถือหัว ดีนะที่บ่ได้โลนใส่หัว
คือไปนั่น
ถ้าโลนใส่หัวแย่เลยเนาะ
ต้องระวังเดียวต่อยเพราะว่ามันมีใหม่ล้น
โอ้เฮาสิบ่ได้เก็บไปเฮ็ดฟืนบ่
บ่
เออแต่ว่าเพิ่นห้ามเอา
มึง
เพิ่นห้ามเอาของอยู่ในนี้ไป
ลักษณะ
โลนใส่หัวนี่อามน็อกเลยนี่
ลักษณะสีจับมันสี
เพราะมันหักมาใหม่ๆเลยตอน
ไม่กันเท่า
อืม
กันเท่าบ่
แม่กันเท่า โอ้ยมันผุตะป้อนหักลงมา
เดี๋ยวว่ามันไม่กันเท่าปูตาคนบ่
กบบ่บ่นะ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 ไปไปบ่จะไปสนใจบ่สนใจ
ไปเดี๋ยว
บ่สนใจท่านผู้ชมเสียงอย่างสามผมสิบ่พะวงนะครับ คือเอางี้ด้วยกันเดี๋ยวเอากล้องมาดูดีกว่า
ที่ตัวเลขบน
เอาสิคือเขามันระวังทั้งหัว
แม่นงาไม้งามงาไม้ตาย
ระวังแต่ เออเขาบอกหัวยิ่งนี่ว่าเผลอนี่เขาว่ามีหอดลิงเลยอีดาวินเออ
สงสัยนี่อาสงสัยอยู่เพราะว่าต้องเป็นสัตว์ใหญ่ตื่นเด้ที่มันแล่นขึ้นไปบ่หั่นคือเขย่าเคี้ยจนงาใหม่หล่นลงมา
เอาบักคลิปไปแล้วเลยมั้งไปแล้วดูแล้วบ้าแบงบอกนะครับท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราเอากล้องมาดูเลขทูบเดี๋ยวขอบอกกล่าวปู่ลาตรงนี้นะครับ
ลาแม่นค่ะ
เพิ่นได้ตัวใดเนาะ
แม่นอ่ะ
เออเพราะว่าเดี๋ยวขาว่าข่อยว่าเออที่มันบ่ตรงวะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิตรงวะนะครับท่านผู้ชมเอาท่านผู้ชมครับไปเดี๋ยวเอากล้องมาดูดีกว่าครับผม
ค่ะไปค่ะ
เลขทูปด้วยกันครับ
ค่ะ ไปเนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
45ครับผม
เลขธูปกับศาล
โปรดใช้
ดอนปู่ตาเนาะค่ะเนาะ
ผมนะครับขอให้โชคดีเฮงๆรวยๆ
นี่เนาะค่ะ
ครับ
ข้างบนนั้นเป็นมีแต่ต้นไม้ใหญ่บัดที่นี่งาไม้มันก็หักลงมาเนาะค่ะ
แบ่งไว้ใช้
ดีนะที่บ่ได้ถือหัวคนยืนอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ
นี่ครับท่านผู้ชม
เนี่ย
ไม่งาม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปเบิ่งเลขธูปกันเนาะค่ะเนาะเลขธูปกับดอนปู่ตาเนาะค่ะ
ล้นไหมไม่ล้นของเนาะมา
ปู่เพิ่นก็ให้แล้วเนาะค่ะเนาะมี6มี4มี5เนาะค่ะ
เนี่ยครับนี่ผู้ชม
นี่เนาะค่ะ
นี่ไม่ตายเลยผม
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องเสนอเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เอาไปเนาะ ขนลุกเลยท่านผู้ชม ขนลุกครับขนลุกเนี่ย
กะสิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ
โอ้ปูองค์ปูอย่างน้อยดิ
เฮ้ย
นี่
เลข
ตัวนี้ ให้ดูนะครับซึ่งเป็นเลข 462 762 หรือ 962 ก็ได้นะครับ
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชมมดแดงมาเฮ็ดห้างอยู่เนาะค่ะเนาะ
ปูอย่างท่านผู้ชม ปู หลวงพ่อเชื่อวะ หลวงพ่อเชื่อครับผม
ข้างในเหล็กเบิ่ง ลองเบิ่งตามจุดต่างๆเนาะค่ะเพื่อมี อหย่างให้เบิ่ง อุ๊ย
คนลุกฟังเดียว
เนาะ
แม่อยู่
เสียวไว้ล่ะเนาะ
ขอให้ท่านผู้ชมเอาตารางนี้ดีกว่า
กับประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชมกับ
645 เลขธูป645
ศาลดอนปู่ตาอย่าลืมด้วยค่ะท่านผู้ชม
อธิษฐาน
อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ขอโชคลาภ ตา
ทางช่อง
ของงวดวันที่
ป้าต๋อยคนมีเส้นมาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิม
1 เมษายนพ.ศ.
หัวใจเจ็บ
พ่อทองแหล่คนเดิมด้วยนะคะ
โอเคครับ โอเคเอาตามนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
คนเดิม
กับดอนปู่ตา ฮะ
นะครับ
ฮะ
ร้องอีก
1 2 3 4 5
ห้าครั้งอีกแล้วครับ
เอากับแก่ตัวนี้มันห่องตาหา
ห้าครั้ง
ตัวนี้ตัวเดียวกันได้นี่
แกตัวนี้ย่ำหา
ย่ำหา เอาบ่แน่ท่านผู้ชมกับหูกันอยู่เอาโอเคครับเอาแค่นี้ดีกว่า
นี่เนาะค่ะรอบๆ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลครับแต่คนมีเซนทองแหลกคนเดิมขอให้โชคดีกันทุกผู้ทุกคนสำหรับค่ำคืนนี้ที่ศาลดอนปู่ตาขอให้ท่านผู้ชม
แดงร้อน มากินน้ำขวดจนหมดเกลี้ยงเลยนะครับ
ดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
นี่เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
ก็อย่าลืมด้วยค่ะ
โชคดีครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยช่องป้าต๋อยคนมีเส้น มาวินชาแนลหนุ่มอาร์มคนเดิมพ่อทองแหล่คนเดิม ก็สิได้กราบลาท่านผู้ชมลา FC ทางบ้านลาปู่ไปนำกันเนาะค่ะเนาะไปพร้อมๆกัน สำหรับคลิปนี้ขอให้ FC ท่านผู้ชมทุกๆท่าน โชคดีนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนอย่าเจ็บอย่าจนให้ร่ำร่ำรวยๆตลอดปีตลอดไป เดินทางไกลๆก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีโชคมีลาภ
ดอนผู้ตานี่ผู้ตานี่
ให้ร่ำร่ำรวยๆ
ลุงอามคนเดิมมา
ไปกับดอนปู่ตาเนาะค่ะเนาะ
ด้วย
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามครับทีมงานในเรื่องนี้ครับ FC ทั้งบ้านทุกผู้ทุกคน